ดูบรรยากาศลาดกูด นางเกณฑ์ทุกคนไปส่งหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยชุดสวยว่ะเจ๊
ว่า อันนี้เดี๋ยวซ้อมเดิน เดี๋ยวน้องๆต้องช่วยพี่แบบเล่นเกมแจกของรางวัล
แต่มันออกเงินเนาะ มันออกสีเงิน
วันนี้ ใช่ไหม เอาแล้วทุกคนตอนนี้ช่วง สุดท้ายท้ายๆแล้วที่เราจะนะครับเชิญชวนทุกคนได้มาร่วมงานใช่ไหมมาริมา มาร่วมงานไปส่งมาริมาพรุ่งนี้ไม่ใช่ เรามานี้ก่อนก่อนไปส่งมาริมาพรุ่งนี้กับ Exclusive Grand Fan Meeting มาซื้อบัตรหน้างานได้เลยนะครับที่โรงแรมสวิสโฮเทลชั้นสองนะครับสามพันเก้าซื้อหน้างานได้เลยหรือใครจะซื้อกลุ่มปิดเดี๋ยวปักหมุดให้
พี่หลอดมานั่งอยู่นี่ใช่ไหมหนูนึกว่า staff
บ้าเขาแต่งตัวแบบ feel แบบนี้ ชิลๆ เอากลุ่มปิดครับแอดมิน
เหลือสองคน เก้าครับบิวตี้
วันพบ
ขอซ้อมก่อนแชมป์
โอเคไม่ไม่ไปซ้อมได้เลยแชมป์ไม่อะไร
เป็นยังไงคะก็ลุคใหม่
เป็นไงคะ
ผมใหม่จมูกใหม่ ที่สุด
แต่มันยังไม่เข้าที่นะเนี่ยนี่ขนาดยังไม่เข้าที่สิบสองวันเองค่ะ
เออ นี่กี่วันคะ โอ
ยังมีใหม่อยู่เลยค่ะไม่ใช่ขี้ดังนะคะมันคือ
้ ขี้ดัง โอ้โห
มันคือใหม่ในจมูก
ซื้อกลุ่มปิดทันไหมทันค่ะรีบทักไปเลยค่ะทุกคนค่ะ
ตึง ตึง มาหน้างานก็ทันนะคะใครที่อยากมามาได้นะเจอพวกเราทั้งสิบคนแล้วก็สิบ Top สิบ Miss Grand International ด้วย
เออ
Exclusive สุดๆ
เล่นอะไรดี
อุ้ยสงสารมีเมียเลียเลียปากหน่อยเร็วว่านี่รีบเลยอ่ะ
จริงๆแล้ว จริงๆแล้ว เฮ้ย
นี่ไงเป็นจริงแล้วหนึ่งในทีม
สวยโอ
จริงๆแล้วก็จะร้องเพลงนะคะ
แกน
แต่ว่ากลัวพี่อิงฟ้าจะตกงานก็เลยแบบ
เอ้า
อ๋อ สักสักหนึ่งท่อนเร็วสักหนึ่งท่อนอยากฟัง
ไก่จ๋า
ได้
อิงฟ้า on the way นะคะ รอแป๊บเดียว
ตรงนี้เลย
อ่า
안녕하세요 บิวตี้พีดา
ก็มา ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้แปลงโฉม
ยังไม่มาแต่ว่า ของดีก็ต้องรอนะคะ
คนนี้ใครเอ่ย ใครตอบได้
อ้าวแอดมินปักกลุ่มหน่อยจ้า
แกะละอีแกะเทงแกะอาชาแกะละอีแกะเทงแกะเฮ้เฮ้เฮ้
เอาเร็วเร็วเร็วช่วงวินาทีสุดท้ายกลุ่มปิดเร็วนะครับจะให้ทุกคนได้เข้ามารับชมกันกลุ่มปิดเดี๋ยวปักหมุดให้ใครจะมาหน้างานมาได้เลยชั้นสองสวิสโซเทลนะจ๊ะสวยมากเลยวันนี้หนูดี เออ เออ เออวันนี้เขาสวยนะ
สวยพี่แชมป์เดี๋ยวทรงนี้เลย
ใช่ทรงนี้เลยหน้านี้ทรงนี้ชุดนี้
เก๋ นี่เธอเห็นหน้าฉันงั้นหน้าพี่แชมป์หวานกว่านี้
เอาเร็วเดี๋ยวปักกลุ่มปิดให้นะครับเดี๋ยวมานั่งรับชมนะครับ ใช่ไหมไฮดี้
กลับมาที่ตรงกลางนี้ทีหนึ่งก่อน ดูสัญญาณครู
เดี๋ยวปักลิงก์ให้จ้าแป๊บนึงเดี๋ยวปักลิงก์กลุ่มปิดให้ตกใจหนูดี
มิมี่ใช่ไหมมิมี่เดินไปนู่นโพสตรงนู้นหนึ่งทีอ่านไปโพสก่อนหนึ่งที
เขาไม่รับสายเหรอ
อะไรมาลีโอเค มาลายมาลายไปนู่นปึ้งมาลีไปนู่น ชมพูชมพูไปนู่น
อ่าโอ้ชมพูสวยนะวันนี้หน้าเป๊ะผมเป๊ะชุดเป๊ะ หนูดีก็สวยครับวันนี้ ใช่ เดี๋ยวกลุ่มปิดปักให้ครับผมรอแป๊บหนึ่งนี่ชาลอตออสติน ไม่รู้รีบไปไหนนะครับ เดินฉับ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 
นะพอปุ๊บเราลงหลังไปปึ๊บปุ๊บแล้วก็เดินขึ้นมาพอเดินขึ้นมาเสร็จปุ๊บครูให้สัญญาปุ๊บหนูมาประกบกัน
จำให้มาลัยด้วยนะ
ไฮดีแบบ หนูคนสุดท้ายของ part Thailand
ลงมาปึ้ง
ใช่ หนูดี คุณคนคอมเมนต์บอกหนูดีไม่สบายหรอกครับ
แล้วก็คือคู่แรกคู่แรกไป
นี่ตรงนี้ก็ได้นะ
อะไรนะ
น้องยังแต่งหน้าไม่เสร็จ ไม่ใช่ไม่สบาย น้องยังแต่งหน้าไม่เสร็จ
ไม่ไม่
แค่ยังแต่งไม่เสร็จเนี่ยไม่สบายของ
อันนี้ไม่สบายแต่สวยเลย
นี่ อันนี้คือคนไม่สบาย
ไม่สบาย
อันนี้คือคน
อันนี้
สบายดี
สบายดีแต่แค่ยังไม่ทาลิป อันนี้คือแค่ยังไม่ทาลิปสติก
ชอบหลายสีมากชอบบอลลูนสี
โนแกงอยู่ดีนะ
เออโลแกงดูดีนะไม่ไม่สบายหรอ
อันนี้ดาราช่องสอง
หนู
ไม่หนูหนูเดิน
เอากลุ่มปิดครับทุกคนปักอยู่ด้านล่างเร็วเข้ามา กดกลุ่มปิดเร็วลิงก์ตรงนี้ เร็ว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 กลุ่มปิด อันนี้ของแขกในงานนะครับ แต่ว่ากินกันแล้ว
วิ่งมา blocking ก่อนนะถ้าไม่ทันไม่เป็นไร
แล้วครับรีบซื้อเลย สองเก้าเก้า เองทุกคน รีบซื้อเลยกลุ่มปิดกดลิงก์ได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดใครจะมาร่วมงานขึ้นมาชั้น สอง โรงแรมสวิสโซเทลแบงคอกรัชดามาได้เลยนะครับ กดลิงก์กดลิงก์ได้เลย กดไปตรงนี้เลย นี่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 
เก็บได้อ่ะ
ต้องต้อง perform คนละอย่าง
ไม่ได้ มันต้อง
นี่สวยมากนะครับคนนี้ โอ้โห เขาเป็นถึงรองมิสโกลบนะครับ สวยมากวันนี้มาผมสีใหม่ หน้าใหม่ จมูกใหม่
กินได้ปะ
อ่า
แต่ฉันกินแล้วนะ
เป็นนางงามหน้าใหม่นะครับ
หน้าใหม่ค่ะเป็นนางงามหน้าใหม่
อันนี้นางงามนมใหม่
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
หนูดีทานน้ำนะลูก ซื้อกลุ่มปิดไม่ต้องติดต่อแอดมินจ้า กดลิงก์ กดลิงก์
ไม่ใช่หนูดิ
เออ
ไม่อันนี้ก่อนที่เลย
อันนี้มีมี ไหนใครซื้อกลุ่มปิดแล้วครับ โชว์ตัวมากัน เราคือครอบครัวเดียวกันจะมาดู ในกลุ่มปิดนะครับ ใช่ครับ ก็เดี๋ยวรอเริ่มงานก็สามารถดูได้เลย แล้วก็ดูย้อนหลังได้นะครับ ในกลุ่มปิดนะครับ กลุ่มปิดลิงก์ด้านล่างตรงนี้จิ้มได้เลยครับ ใช่ครับ มันต้องกดซื้อบัตรครับผม มันต้องกดซื้อเข้ากลุ่มปิดนะ เอ็นดูหนูดีเหมือนป่วยระยะสุดท้าย เออเออ
เหมือนตะก้อยตอนใส่กางเกงในต้องไปดู
ไม่ต้องไป โอ้ไม่ไหว
เออ เออ แหมพอกล้องมาเดินดีเลยนะ กดลิงก์ไม่ได้หรอครับ เดี๋ยวลองกดใหม่ดู ไม่ก็ลองไอ้นี่ครับ ลองกดออกไลน์แล้วเข้ามาใหม่ดูนะครับ แล้วลอง refresh ดูน่าจะได้
เดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์นะ
<laughs> มีอะไรไม่เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์นะ
ไอ้ดูว่าบ๊อบแบมแบมเนี่ย นี่อ่าเนี่ยเซอร์ไพรส์ของจริงเนี่ย
เจอกันทางมาเลเซีย เอ้า
สนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับ อ่านี่นี่คุณชมพู อ่า เออเออ เออ เออเอาอีก
อีกน้อยใหญ่
เออเอาอีกเอาอีกเอาอีกเออเออเออ เออ เออเออ
ๆเอามันต้องเป็นเวลาใช่ไหม
ไหนใครซื้อแล้วบ้างครับกลุ่มปิดกดดังลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะอ่ะบิวตี้มาแล้ว อ่ะบิวตี้ มาพรุ่งนี้ไปแล้วเหรอโชคดีนะลูกนะ
กูรักหนูแต่กูไม่ตื่น นะ สายมากเลยนะ
เอฟลิปสติกให้หนูดีเนาะ
เรื่องออกกี่โมง
เออ เออเออเออหมุนหมุนหมุนไปเลยเออ จิกกล้องจิกกล้อง เออ เออ เออ
เซอร์ไพรส์คืออะไรรู้ป่ะเดี๋ยวจะมีน้ำเทลงมา
ใช่
น้ำไม่ได้มาจากข้างบนนะ
กลุ่มปิดกดลิงก์ได้เลยครับ เอาครูนี้ที่อาเซตเหรอ แล้วตอนที่แชมป์ลงมาแชมป์ลงฝั่งไหนเนี่ย อ่า สวยมากสวยไม่ไหว สวยสะดุ้ง
อ่า อ่ามาดามอ่า อ่าจริตมาดามมาลี อ่า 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 ต้องมีกองเชียร์ที่ดี เอาเรายังไม่ไปพี่สาว
เอานัดแนะกันก่อน ฉันรักขับ
รู้กันนั้นเอาอะไรที่เข้า เขาเอาไป
อ่ามันสามารถตัดเป็นรายเดือนของเครือข่ายโทรศัพท์ได้นะครับ
เดินอย่างนี้นะทุกคน
แต่ว่าเดี๋ยวผม
อ่าให้ที่ซ้อม
ผมลด speed ให้เยอะมากนะ
นั่นแหละประมาณนี้แหละ
นี่บรรยากาศเราก็จะให้ทุกคนได้ดู ใครอยากดูกดเข้ากลุ่มปิดโดยด่วน เพราะว่านี่คือแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับ
โอ๊ตขึ้น ใช่ไหมโอ๊ตเสร็จปุ๊บคนแรกไปนู่น คนที่สองไปนู่นคนที่สามไปนู่นคนที่สี่มานี่แล้วก็เจอเจอกันเหมือนเดิมปุ๊บแล้วมาโพสตรงข้างหน้านี่ แต่เราจะไม่เห็น นะ แล้วรอ finale โพสตีวงเก๋ๆตุ๊กตุ๊ก โพสปุ๊บดูสัญญาณ
เอาเร็วทุกคนรีบเข้ากลุ่มปิดกันเร็ว ใช่
ดูหมดแล้ว
ให้ดูหมดแล้ว
เอองั้นก็ไม่ต้องซื้อแล้ว
ไม่ได้ดิครูมีเซอร์ไพรส์กว่านี้อีกเนี่ย มาดูคนสวยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยโอ้โห เออ
พี่แชมป์โชว์หมดแล้ว
โชว์หมดแล้วเขาถามพี่ชาลอตอยู่ไหนอยู่นี่ครับผม วันนี้พี่ชาลอตทำอะไรบ้าง
กิน
กินนอนนั่งดู
เดี๋ยวก็วันนี้ชาลอตมีแฟชั่น G-string
วันนี้พี่ชาลอตมีเซอร์ไพรส์ด้วย
chandelier ข้างบนอ่ะหนูจะโหนลงมา
มาพร้อมกัน
ถ้าอยากรู้ว่าโหนจริงไหมสองเก้าเก้า
อ่า
ก็ร่วมจ่ายค่าปรับให้ด้วย
เนี่ยได้กันสวยเก๋ นี่มันเป็นบุฟเฟ่ต์ระดับนานาชาติ standby รอ
<laughs>
finale เห็นนะ อ่ะลองลองลอง
เลยได้ไหมอ่ะ
ทุกคนครับเร็วมา ลิงก์กลุ่มปิด กดมาเร็ว
ไหวไหมลูก เนาะ ไม่ไหวบอก
มีการดามเอาไว้ ดามไว้ก่อนเหรอ
ใช่ ทำไมชมพูมีปัญหาหรอ อ่านี่
หนูไม่มีหรอกค่ะ
เป็นไงเรียน acting มา
เดี๋ยวเขาจำมาตำแหน่งแล้วนะอย่าไปว่า
โอ้เขาจะมาตำแหน่งแล้ว จะจะจะโค่นสถิติหนูไหม
ไม่
เดี๋ยวก็ไปเจอเดี๋ยวไปเจอที่เชียงใหม่
จะแบบรวบยอดให้สั้นที่สุด
เอาเหรอสรุปสวัสดีค่ะขอขอบคุณ
เนาะ
แล้วก็ไป
ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
แล้วก็จบบ๊ายบายเรียบร้อย
เขาไม่อยากเปลี่ยนตัวแล้ว
ไม่ได้
นี่เนาะ เนาะ แค่นี้คือจบ
นางไปทักกับโคลอมเบียใช่ป่ะแล้วนางทักอะไรว่าโคลอมเบียก็แบบว่าเออ hello my Priscilla Colombia นางบอกโอเค I'm from นนทบุรี คือแบบแล้วโคลอมเบียก็คืองงว่าอ๋อ I'm I'm นนทบุรี
แล้วกูบอกนนทบุรีนะ แต่ว่าหลังมันพูดมาแล้วเอาคนกันนะ
งง
ไปเลย
เออ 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 แต่ผมนางสวย เออ เอวหักเอวหักเอวหัก เออ เออ ปวดหัว อะไร อ่ะมาแล้วคุณพี นางงามหน้าใหม่นะครับ หน้าใหม่ผมใหม่ เออผมเขาก็สวย เออ
ที่ไหนคลินิกอะไรบอกเขาไป
เดี๋ยวให้นางมาบอกนี่เออ
เลิศ โป๊ะโป๊ะ เอาจริงๆว่าเป็น mermaid เออเนี่ยเหมือน mermaid ปะ คนเหมือน mermaid ไหม อะไร
ดูดีทำไมต้องมองจิกด้วย ทำไมต้องมองจิก <laughs> อ่ะให้ดี เออ เออ อ่าทุกคนเข้ากลุ่มปิดยัง กลุ่มปิดด้านล่างเร็ว ใครอยากดูแบบภาพบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ รับรองม่วนแน่กลุ่มปิดด้านล่างนะจ๊ะ อ่า นี่ไฮดี้ อ่า ดูดูดูคนโน้นด้วยดูคนโน้นด้วย
And go มารวมกันรวมกัน รวมกัน รีบนะไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบนะ ยึดโพสไปเล่นกล้องครับอันนี้เล่นกล้องแล้วเล่นกล้อง ยึดสายตรงสายตาดูใครไหนขึ้นเล่นตรงนั้น ยึด and go ไปคู่แรกไปแผงเลยแผงเลยแล้วพยายามดึงให้
อ่าทุกคนเข้ากลุ่มปิดได้แล้วครับ ลิงก์ด้านล่าง เดี๋ยวงานเราใกล้เริ่มแล้วอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะชาลอตเนาะ งานใกล้เริ่มแล้ว
มาเด้อออเดิร์ฟ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยอยากได้ของที่รู้
เออ
ยังไงก็ขอลองดูสักที
โอ้เสียงร้องคือทรงพลัง เสียงร้องคือทรงพลังมากเลยนะ
เมื่อมาเจอเธอทั้งที
อ่ะ เอาไปไหน finale เอาเร็วใครอยากดู ชาลอตร้องเพลงนะครับ กดเข้าลิงก์กลุ่มปิดได้เลยนะ เร็ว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 ใกล้ถึงเวลาแล้วอีกประมาณไม่ถึงชั่วโมง อันนี้เดี๋ยวปล่อยน้องไปแต่งตัวรับเพราะว่ามาซ้อม blocking กันนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมตอนนี้ประตูยังไม่เปิด แต่อันนี้ประชาสัมพันธ์สำหรับ ท่านไหนที่ตอนนี้เวลาว่างแล้วเดินทางมาทันสามารถมาเจอกันได้เลยนะครับ ที่สวิสโฮเทลชั้นสองนะครับ ซื้อบัตรหน้างานแล้วเข้างานได้เลย หรือว่าถ้าเกิดใครบอกว่าไม่สะดวกจริง ๆ ดูกลุ่มปิดได้ลิงก์อยู่ด้านนี้ นะครับ ด้านนี้ลิงก์กลุ่มปิด กดเข้ากลุ่มปิดเข้าลิงก์ได้เลยนะครับ สองเก้าเก้า เอง นะครับ แล้วก็สามารถมาดูทั้งอีเวนต์ของเราได้เลย มีทั้งพบกับน้องๆ ทีม Miss Grand Thailand Miss Grand Inter นะครับ รวม ยี่สิบ คน แล้วก็จะมีการแสดงของมินิคอนเสิร์ตด้วยประมาณชั่วโมงกว่านะครับ สิบ กว่าเพลงด้วย คุ้มมาก กดลิงก์ด้านนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็น finale ของทีม Miss Grand Thailand นี่มาไลก็ขาน
มาแล้ว
มาแล้ว โอ้สวยมากชมพูนะครับ Beauty ชาลอตอ่า
โอเค
เอาเร็วไหนใครซื้อกลุ่มปิดแล้ว ใครยังไม่ซื้อกดเข้าลิงก์ได้เลยรัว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 นะครับ นี่ ซื้อหรือยังซื้อหรือยัง
แล้ว
ซื้อแล้วไหนไม่เชื่อขอดูหน่อย
เราต้องเล่นกับพี่แชมป์ก่อน
เล่นอะไร เฮ้ย
ยิงชุบปากกระเป๋ายิงชุบ
ไปยิงชุบไปเล่นไป
เล่นไพ่มั้ง
อุ้ยไม่บอกเราจะแจกเงินมานะ
เออ
แจกให้หนู
อันนี้อะไรในเพจ Miss Grand Thailand หรอ
ใช่
อุ้ยตายแล้วมันอะไรขนาดนั้นนะคิดว่าส่วนตัวไง
ตั้งตัวไม่ทันเลย
ไปซะเยอะเลย
หมดแล้วหมดแล้วไม่มีเหลือ
หมดแล้ว
สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน
อ่ะ
วันนี้
มีคนถามถึงมาลัย
นางสาวมาริกือขาน
คิดถึง ลิ้นเป็นไรลูก
ลิ้นลิ้นเป็นอวัยวะเพศ
อุ้ย หนู
หนึ่งในอวัยวะ ของ
ลูกสาว
ไม่ได้มาลัย ไม่เอา
ได้เป็นคนแบบนี้นะ
ทำไมนะ
โอเคไหมครับ
ทำไม ปิดไลฟ์
เข้าใจตรงไหนบ้างลูก
หลังหลังจากเมื่อกี้หนูไป
มันจะเป็นอย่างนี้เรา
ช็อตอยู่ช็อตอยู่
จะเดินเดินอย่างนี้นะคะก็คือ
อ่ะเดี๋ยวพบกับน้องได้
หนึ่งในอวัยวะ
อันนี้กดลิงก์กลุ่มปิดได้เลยจ้า
กดลิงก์ด้วยนะคะ
เราเป็นลูกครึ่งเราต้องเข้าใจ
ใช่ นี่เป็นฝรั่งนิดนึง
อืม
เออฝรั่งลูกครึ่งไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เท่าไหร่
ปุ๊บเดินเข้าไป
อีอีเอาโท
เราเป็นคนไฮโซ
แล้วก็เป็นพี่นวัดเดินพอเดินเสร็จปุ๊บ finale ก็จะเป็นเซตอินเตอร์เซตแรกเดินปุ๊บก็แล้วก็จะเป็นเซตเราต่อมา แล้วก็เป็นเซตอินเตอร์สุดท้ายปิด
ปิด
ประมาณนี้เดี๋ยวดูคิวจากพี่เขา
ได้ครับ
เป็นไรชาลอต อ่าเฮ้ยวันนี้เขาหล่อจัง
โอเคไปสวย
เขาอยากเล่นกีตาร์นะ
หล่อจังเลยฮะ
เขาอยากเล่นกีตาร์
มีแต่กลอง
มันจะหล่อ
ชาลอตหล่อจังเลยฮะ
รู้สึกว่ามีไฟแรงขึ้น
เอ้ยเคยเห็นไหมที่หมามันทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วมันก็เข้า
ขึ้นแบบขึ้นใหญ่ๆรู้สึกว่าใหญ่ ไอ้ มาลัยมาซ้อมลูก
มาเรียบร้อยแล้ว
ไปค่ะ
มาเดี๋ยวพานางไปโขกหน้าต่ออ่ะ ไปดูเบื้องหลังนู่นทางนู้นก็ได้ อืมน้ำตาไหลเลย
แบบนั้น ปีนี้ต้องบอกว่าสวยมาก
อ้าว โดน
สวยมากเลย
เขาเขิน
เอาแล้วทุกคนกดลิงก์กลุ่มปิดได้เลยนะครับ งานใกล้เริ่มแล้ว
ใช่ทุกคน
นี่นี่ใช่ไหมใช่ไหม นี่บอสสัมภาษณ์อยู่ข้างใน บอสสัมภาษณ์อยู่ แฟนๆมารอแล้วนะครับ ลิงก์กลุ่มปิดเร็ว กดได้เลย นี่นี่นี่แฟนๆมารอแล้ว ทุกคนเร็วรีบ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 เร็วลิงก์กลุ่มปิด ลิงก์กลุ่มปิดนะครับเร็ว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  นี่ ว้าว Miss Globe Thailand นะครับ
อะไร
กดลิงก์ด้านล่างได้เลย คนดูเกือบหมื่นครับ
อยากเข้ามาดูของแปลก
เอาเร็วทุกคน ลิงก์กลุ่มปิดด้านนี้รีบกดรีบกด ใช่ อ่าทุกคนครับเดี๋ยวงานจะเริ่มแล้วใครที่จะซื้อลิงก์กลุ่มปิดด้านนี้ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามารอพบกันนะครับสำหรับ นะครับงานของเราในอีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วกดลิงก์กลุ่มปิดตรงนี้ได้เลยจ้า